รวมๆแล้วชุดนี้มูลค่าเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบ ล้านค่ะ เป็นของที่มีอายุเป็นน่าจะเป็นร้อยร้อยปีค่ะ มาให้ใส่ แต่ว่าคนก็จะบอกว่าเป็นลูกครึ่งอะไรชอบใส่ชุดไทยเหลือเกินอะไรเงี้ยมันก็จะบอกว่าเนี่ยแหละลูกครึ่งไทยคนนี้แหละชอบใส่ชุดไทยมาก มันเป็นอะไรที่อยู่ในสายเลือดใหม่มาตั้งแต่เด็ก ๆ อยู่แล้วอะค่ะมันประกวดนางสงกรานต์แบบมันอะไรหนูน้อยนพมาศโรงเรียนก็ประกวดมาแล้ว
ไป
อาใหม่จ๋าการไอคอนสยามค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากที่ว่าเอ่อมีโอกาสได้มาที่ไอคอนสยามในปีนี้ค่ะ ชอบชุดมาก แล้วก็ชอบบรรยากาศมากค่ะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาแล้วก็ตื่นเต้น
เออ
มันแบบ มันปึ้งอ่ะมันจึ้ง
เอ อ มันปึ้ง มันปึ้งเออวันนี้ได้เป็นนางมโหธรเทวีด้วย
กับกับนางมโหธรเทวี
ดีใจมากเลยค่ะ ก็สีเป็นสีที่เราชอบด้วยค่ะ ก็สีม่วงแล้วก็มีแบบทัดดอกไม้อะไรอย่างงี้ก็เต็มที่น่ารักดีค่ะ ชอบชอบชอบ
ชุดนี้มายังไงคะใหม่รีวิวหน่อยครับ
ชุดนี้เป็นของอาจารย์ไก่ค่ะ ก็เพิ่งรู้เมื่อกี้ว่ามูลค่า ยี่สิบ ล้าน ก็เป็นของเก่าจริง ๆ ค่ะ เป็นของใน เป็นของที่มีอายุเป็นน่าจะเป็นร้อยร้อยปีค่ะมาให้ใส่ค่ะใช่ค่ะ
อืม อืมแฟนๆก็มา
จริงๆใหม่คิดว่าอันไหนยากที่สุดในการสวมใส่ชุดนี้
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นชุดไทยจะเป็นผ้านุ่ง
อ่าฮะ
ผ้านุ่งเย็บสดจะเป็นอะไรที่ใช้เวลาค่ะ แต่ว่าใหม่ก็ชอบทุกครั้ง เพราะว่าอย่างวันทองอย่างเงี้ยค่ะ ก็ผ้านุ่งเย็บสดตลอด
อืม
อ่าแล้วเครื่องหัวแล้วเครื่องหัว
มีด้วยเหรอคะ
อ่ะ
มีมีมี
ล้อเล่น
เออ
ล้อเล่น สวยนะ
เออครับ
สวยเลยค่ะเพราะใหม่ชอบมีทัดดอกไม้อะมันแบบ
อืม
มันมันแบบมันมันเพิ่มเออดอกสามหาวใช่ มันเพิ่มความแบบหวานให้กับ
อ่า
กับปีนี้ค่ะ ใช่
ค่ะ วันนี้แฟนๆ
อย่าง
นางสงกรานต์ปีนี้
มาให้กำลังใจเยอะเลย
สร้อย
จ๋า
หลายคนก็เลยแซวว่าเป็นพิธีเช้าได้อยู่
เออ เออ
ได้ไหม
ชุดนี้ได้เลย
ชุดนี้ได้พิธีเช้าได้อยู่
โอเค เดี๋ยวถ่ายเป็น reference
เออ
รวมๆแล้วชุดนี้มูลค่าเท่าไหร่อ่ะใหม่
ยี่สิบ ล้านค่ะ
อืม
อะไรหนักสุดอะในในในทั้งหมด
ใช่ น่าตัวใหม่ค่ะ น้ำหนักหนักสุด
อืม <laughs>
อุ๊ยทำไมขำแบบ
เออ
โอ้โหขำมารยาทขำแบบปุกแป๊กค่ะ
ข่าวไงช่วยข่าวไง <laughs>
อือ
เออ
บอกว่าดาวิเหมาะกับชุดไทยมากทุกเทศกาลงานบุญงาน
เออ ต้องต้องดาวิกาเท่านั้น
เออ
นี่เราก็คิดว่าเราเหมาะอยู่เหมือนกัน
เออ
พอตัวอะพอตัวเราไปใหม่เป็นคนที่ชอบใส่มากค่ะ
เออ
แต่ว่าคนก็จะบอกว่าเป็นลูกครึ่งอะไร
อืม
ชอบใส่ชุดไทยเหลือเกินอะไรเงี้ยใหม่ก็จะบอกว่าเนี่ยแหละลูกครึ่งไทยคนเนี้ยแหละชอบใส่ชุดไทยมากอย่างงี้
จริงๆมันมีความกังวลไหมด้วยความที่เราเป็นลูกครึ่งเนี่ยต้องมาใส่ชุดไทยมันกลัวมันไม่เข้า
หน้าเรา
ไม่มีไม่มีกังวลเลยค่ะ
มา
แต่ว่าเป็นเป็นอะไรที่ชอบมากค่ะ ก็อย่างที่บอกถ้ารู้จักใหม่คุณแม่ใหม่ชอบดูลิเกอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นอะไรที่อยู่ในสายเลือดใหม่มาตั้งแต่เด็ก ๆ อยู่แล้วอะค่ะ เรื่องชุดไทยเรื่องการละเล่นไทยแบบอะไรเงี้ยใหม่แบบใหม่ชอบมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วค่ะ
แสดงว่าใหม่ก็ดีใจแหละคนบอกใส่
มันประกวดนางสงกรานต์แบบมันอะไร หนูน้อยนพมาศโรงเรียนก็ประกวดมาแล้ว
เออ
ใช่ใช่ใช่
แต่ทุกปีใหม่ก็คือชุดไทยแบบว่าเลิศทุกปีเลยนะ
แต่ปีนี้น่าจะจะใส่บ่อยมากค่ะเราต้องถ่ายแม่หยัว
ใช่ไหมเออ
อา
ถ่ายแม่หยัวก็ต้องใส่แต่ชุดไทยค่ะแต่ว่าแม่หยัวนี้ก็คืออาจารย์อาจารย์ไก่เหมือนกัน
เอาเหรอ
ทำชุดนี้ค่ะ ก็อาจารย์ไก่ก็ทำให้ใหม่ด้วยค่ะ
จริงๆ
มี
อา
จริงๆพอพอถ่ายไม่อยู่อะเขาต้องดีไซน์ยังไงบ้างให้มันดูเหมาะกับยุคกับเหมาะกับ
ชุดของอาจารย์ไก่
เท่าที่ใหม่ฟังนะเหมือนอาจารย์เขาแบ่งเป็นแบบ แต่ละคนก็จะมาจากไหนก็จะใส่ชุดตามบ้านเกิดของตัวเองค่ะ
อืม
แต่รายละเอียดอาจจะไม่
อืม
เราจะชุดของมันเป็นยังไงอ่ะได้ไหม
รู้มาก ชุดของใหม่ก็ใหม่มาจากลพบุรีค่ะ
อืม
ก็จะมีความเหมือนขอมมั้งมีความเหมือนอะไรเครื่องหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เครื่องหัว
อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนการตีความของทางอาจารย์อีกทีหนึ่งค่ะแต่อาจจะพูดแทนมากไม่ได้ต้องไปถามอาจารย์
อา
อ่า
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ